สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการดราฟรูปตัวเองนะครับ ให้เป็นรูป cartoon นะครับ ซึ่งวิธีการดราฟรูปนั้นเราจะใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ ซึ่งจะมีเทคนิคในการทำไม่ยุ่งยากเลยนะครับ โดยรูป cartoon นั้นนะครับ ถ้าดูตามภาพสไลด์นี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายเฉดสีให้เลือกนะครับ ว่าเราต้องการจะลงสี cartoon แบบไหนนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างของคนแอฟริกันนะครับ ก็จะมีสีที่เราเรียกว่าสี base ก็คือสีพื้นฐานนะครับ หรือสีผิว แล้วก็ไฮไลท์ก็คือส่วนที่เป็นส่วนสีสว่างนะครับ แล้วก็ shadow ส่วนที่เป็นเงานะครับ ก็จะมี อย่างเช่นอาเซียนของเราอย่างนี้นะครับ ว่าเราต้องการจะให้โทนสีเป็นสีอะไรนะครับ ในการลงสีพื้นหลัก แล้วก็สีไฮไลท์ในส่วนที่เป็น แสงสว่างหรือว่าส่วนที่เป็นโดนความสว่างของแสงนะครับ ก็จะเป็นสีไฮไลท์นะครับ หรือว่าส่วนที่เป็นเงานะครับ อันนี้คือเราจะทำภาพ ถ้าต้องการวาดภาพแบบลักษณะภาพละเอียดนะครับ ซึ่งจะเห็นตัวอย่างอย่างเช่นริมฝีปากอย่างนี้ครับ ก็จะมีหลายโทนสีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเลือกนะครับ skin tone หรือว่าโทนสีได้แล้วนะครับ เราก็จะนำสีที่เราเลือกนี้นะครับ ไปลงเป็นสี cartoon ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวอย่างสไลด์นี้นะครับ ได้ทำการ draft รูปของตัวเองนะครับ เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ ก็จะใช้รูปนี้นะครับสำหรับ ฝึกทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะทำการคัดลอกรูปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างสไลด์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ วางรูปนี้ลงไปนะครับ ทีนี้เมื่อเราเลือกรูปที่เราจะ draft แล้วก็เลือกโทนสีไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยเครื่องมือนะครับที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้หลายเครื่องมือนะครับ ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่าเส้นโค้งนะครับ คือเครื่องมือนี้นะครับ คลิกลงไป จากนั้นเมาส์เราจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ให้เราคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่านะครับ ก็จะมีเส้นตรงติดปลายเมาส์เรามานะครับ แล้วให้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เส้นหรือว่าสีพื้นฐานของ PowerPoint ที่เตรียมมาให้เรา ในที่นี้เราจะไม่ใช้สีหรือเส้นขนาดนี้นะครับ เราจะปรับแต่งเส้นตามที่เราต้องการที่จะเอามาวาดทำยังไงนะครับ เราก็ไปที่เมนูรูปแบบ ไปที่เส้นกรอบ เส้นกรอบรูปร่างนะครับ เสร็จแล้วให้ไปเลือกสีที่เราต้องการว่าเราจะใช้สีอะไรในการลากเส้นนะครับ ที่เรามองเห็นได้ง่าย หรือว่าเราสังเกตได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็คลิกเลือกสีก่อนนะครับ จากนั้นก็มาที่ความหนาของเส้นนะครับ ว่าเราต้องการ จะมองเห็นเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะมีข้อแตกต่างนะครับ ถ้าเราใช้เส้นใหญ่มากเกินไป ในการวาดนะครับ เราก็จะมองเห็นเส้นได้ง่าย แล้วก็ข้อเสียก็จะมีบ้างก็คือ เวลาเราลงเส้นละเอียดนะครับ ก็จะทำให้อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่ากับเส้นบางเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับ เราก็จะรู้เองว่าเราจะใช้เส้นขนาดไหนในการวาดนะครับ เมื่อเราเลือกสีเส้นและขนาดเส้นได้แล้วนะครับ ให้คลิกเมาส์ขวาที่เส้นนี้ แล้วนะครับไปที่ เมนูที่ชื่อว่า ตั้งค่าเป็นรูปร่างเริ่มต้นนะครับ เพื่อเราจะให้ใช้เส้นนี้ในการวาดไปตลอดเลยนะครับคลิกลงไป จากนั้นนะครับเราก็ delete เส้นนี้ทิ้งได้เลยนะครับ เมื่อเราได้เส้นนะครับ สีที่เราต้องการทีนี้ เราจะมาเริ่มวาดรูปนะครับ เราก็พิจารณาก่อนว่ารูปของเรานั้น วัตถุไหนนะครับ หรือว่าตรงไหนที่มันควรจะอยู่ข้างหลังสุด เราอาจจะวาดก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรที่วาดทีหลังนะครับ มันก็จะมาทับในส่วน ที่เราวาดก่อนนะครับ มันจะเป็นชั้นๆเป็น layer นั่นเอง แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ เราสามารถที่จะสลับ layer ได้นะครับ เอาละ พร้อมแล้วเราก็จะมาเริ่มวาดกันเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายในการวาดนะครับ เราก็จะทำการซูมภาพเข้าไปก่อนนะครับ โดยการคลิกลงไปที่ภาพ กดปุ่ม Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วก็หมุนเมาส์ครับหมุนเมาส์ ก็จะเป็นการซูมภาพนั้นเข้ามานะครับ ในที่นี้นะครับจะลองวาดใบหูให้ดูก่อนนะครับ เราก็ไปที่ เส้นโค้งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับเริ่มวาดไปเลยนะครับ สังเกตว่า นะครับ เส้น ที่เรากำลังวาดนั้นก็จะเป็นสีตามที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ ขยับเมาส์แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือในส่วนของใบหูนะครับ ทีนี้ตรงไหนนะครับที่เราวาดเส้นแล้วนะครับ มันไม่โค้งหรือว่ามันยังไม่สวยงาม เราสามารถที่จะคลิกเมาส์ขวาที่เส้นนะครับ แล้วก็เลือกแก้ไขจุดนะครับ แล้วเราสามารถที่จะปรับจุดนะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับ เมื่อเราได้ผลที่ต้องการแล้วนะครับ เราสามารถที่จะลงสีนะครับไว้ได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ ก็ไปที่เติมสีรูปร่างนะครับ และข้อดีของ สองพันสิบสาม และ สองพันสิบหก นะครับ จะมีเครื่องมือที่เรียกว่าหลอดดูดสีนะครับ เราสามารถใช้หลอดดูดสีนะครับ แล้วไปจิ้มนะครับ เอาสีที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะได้สีตามที่เราต้องการ จากนั้นในส่วนของเส้นสีเขียวนี้นะครับ เราไม่ต้องการ เราก็ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไปที่ไม่มีเส้นกรอบ เมื่อเราวาดในส่วนหูเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรต่อไปนะครับ ให้นะครับ ให้มาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมองมาทางขวามือสุดนะครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่าเลือก ให้คลิกที่เลือกนะครับ จากนั้นนะครับให้มาคลิกที่เมนูบานหน้าต่างส่วนที่เลือกนะครับ เพื่อทำการแสดง layer นะครับของรูปวาดแต่ละชิ้นที่เราวาดนะครับ ซึ่งข้อดีของหน้าต่างนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะตั้งชื่อให้กับ ชิ้นงานหรือว่าในส่วนที่เราวาดได้นะครับ ในเช่นตรงนี้ เราวาดหูนะครับ เราสามารถที่พิมพ์ไว้ก่อนเลยว่านี่คือหูนะครับ หูหนึ่งนะครับ หูมีสองหู อาจจะบอกว่านี่คือหูหนึ่ง หรือหูซ้ายหูขวาก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เมื่อตั้งชื่อเสร็จนะครับ ถ้าเราจะวาดในส่วนต่อไปให้เราคลิกที่การซ่อน layer ตรงนี้นะครับคลิกลงไปก็จะไม่เห็นนะครับ เมื่อไหร่ที่เราวาดเสร็จเราจะนำมันออกมาใช้นะครับ เราก็จะคลิกปุ่มนี้ ให้แสดง layer เราก็จะเห็นหูของเรานั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้จะซ่อนไว้นะครับ เพื่อจะให้เราง่ายในการวาดในส่วนต่อไปนะครับ วาดใบหูอีกฝั่งนี้นะครับ เราก็วาดเลยนะครับอ่า อ่าเมื่อวาดเสร็จนะครับ เราก็ลงสีเสร็จแล้วเส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้นกรอบ นะครับ ตรงไหนที่นะครับยังไม่สมบูรณ์แล้วก็คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ ปรับจนกว่าเราจะพอใจ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกลงไปนะครับ ตั้งชื่อ จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ เมื่อเราคล่องเสร็จแล้วเราก็อาจจะไม่ตั้งก็ได้นะครับแต่เราฝึกใหม่ๆนะครับ เราก็ซ่อนไว้นะครับ นี่คือหู จากนั้นนะครับ อะไรอีกที่จะอยู่ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นส่วนของโครงใบหน้าของเรานะครับในที่นี้เราก็จะทำการซูมเข้ามานะครับ เพื่อจะวาดเขาโครงใบหน้าของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เครื่องมือเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ทำการ วาด ในส่วนของโครงใบหน้านะครับ ลากเมาส์ไปตามส่วนโค้งนะครับ แล้วก็คลิก เมาส์เราก็จะโค้งไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้ส่วนโค้งของใบหน้าแล้วนะครับ เราก็คลิกลงไปนะครับ ตั้งชื่อนะครับ จากนั้นทำการเติมสีครับ คลิกลงไปแล้วก็เติมสีรูปร่าง แล้วเส้นขอบรูปร่างไม่มี จากนั้นเราก็ทำการซ่อน layer ใบหน้าไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาวาดในส่วนของทรงผมนะครับ ก็คลิกที่ เส้นโค้งนะครับ เราก็เริ่มนะครับวาดเส้นผมของเรา นะครับ คลิกไปเรื่อยๆนะครับ โค้งไปตามส่วนที่เป็นเส้นผมของเรานะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของการวาดเส้นผมนั้นนะครับ ถ้าตรงไหนนะครับ เราต้องการนะครับให้ปลายผมนั้นเป็นมุมแหลมนะครับ มีเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ คลิกหนึ่งครั้งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ control แช่ไว้แล้วคลิกซ้ำที่เดิมอีกหนึ่งครั้ง แล้วค่อยขยับเมาส์ไปครับอ่าเห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นมุมแหลมหรือว่าปลายแหลมของเส้นผมนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง control คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วค่อยขยับเมาส์นะครับอ่าเราก็จะได้ในส่วนของเส้นผมหรือว่าปลายผม ที่มีลักษณะเป็นมุมแหลมนั่นเองนะครับ ตรงนี้แหลมเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นคลิกหนึ่งครั้ง control คลิกหนึ่งครั้ง แล้วค่อยขยับเมาส์นะครับ ก็จะกลายเป็นลักษณะมุมแหลมนั่นเองนะครับ ตรงไหนที่เป็นเส้นโค้งเราก็โค้งไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ปลายแหลม control นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง control นะครับเพื่อจะให้ มีลักษณะเส้นปลายแหลมนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ลากไปเรื่อยๆนะครับ ตาม เส้นผมของเราคลิกหนึ่งครั้ง control คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อต้องการให้จุดนั้นเป็นปลายแหลมนะครับ แต่ว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยจุดไหนนะครับ ที่เราต้องการปรับแต่งเพิ่มเติมก็คลิกที่แก้ไขจุดนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับจุดนั้นนะครับ ให้ ละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วตรงนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับ ผม ครับเมื่อได้ผมแล้วนะครับทำง่ายนะครับเราก็ลงสี นะครับให้กับเส้นผม เติมสีรูปร่างนะครับ แล้วก็หลอดดูดสีนะครับแล้วก็เลือกเส้นผม จากนั้นเส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดนะครับแล้วก็ไปวาดส่วนอื่นๆอีกนะครับโอเคสมมติว่าเราจะวาดคิ้วนะครับก็ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ เติมสีรูปร่างนะครับเส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับคลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ จากนั้นตั้งชื่อนะครับ ว่าส่วนนี้ก็คือคิ้วนะครับ แล้วทำการซ่อนไว้นะครับ มาวาดอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ตั้งชื่อ แล้วก็ซ่อนไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาวาดในส่วนของตานะครับ ตานี้เราก็จะทำส่วนที่อยู่ข้างหลังสุดก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตั้งชื่อนะครับ ตา ซ่อนไว้นะครับ เสร็จแล้วขั้นที่สองเราก็มาวาด ตาขาวครับ แล้วเราก็ลงสีขาวนะครับเส้นกรอบไม่มี จากนั้นก็ ตั้งชื่อครับ แล้วก็ปิดไว้ครับ ขั้นที่สามเราก็มาวาดตาดำครับ แล้วก็ลงสีครับ แล้วก็ถ้าเกิดนะครับเส้นกรอบรูปร่างเอาออกนะครับถ้าดูแล้วนะครับ ถ้ายังไม่สมบูรณ์เราก็มาแก้ไขจุดนะครับ ทำการปรับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ในส่วนของตานะครับ เสร็จแล้วเราก็ซ่อนไว้นะครับ พอฝั่งนี้เสร็จนะครับ เราก็มาทำตาฝั่งนี้นะครับ ทำในส่วนด้านนอกด้านล่างก่อนนะครับ ตั้งชื่อครับ เสร็จแล้วซ่อนไว้นะครับ แล้วเราก็มาทำในส่วนตาขาวครับ ตั้งชื่อครับ ซ่อนไว้นะครับ แล้วเราก็มาวาดในส่วนของตาดำนะครับ คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ ตั้งชื่อครับ ซ่อนไว้ครับ จากนั้นเรามาทำปากครับ ในส่วนของปากนี้ก็จะลงสีข้างล่างก่อนนะครับ แล้วตั้งชื่อ ทำการลงสีครับ ซ่อนไว้นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มนะครับมาทำริมฝีปากบนนะครับ แล้วก็ลงสีครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ปากบนนะครับ ซ่อนไว้นะครับ แล้วเราก็มาวาดริมฝีปากล่างนะครับ เราก็ตั้งชื่อครับ ในการวาดครั้งแรกของเรานั้นนะครับ มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ในการปรับความโค้งอะไรต่างๆนะครับ เราค่อยมานะครับ แก้ไขจุดหรือปรับแต่งภายหลังในภาพรวมทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ ซ่อนไว้นะครับ และสุดท้ายนะครับ เราก็มาวาดจมูกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ซ่อนไว้ครับ ตั้งชื่อจมูกนะครับ ซ่อนไว้ครับ แล้วก็ มาเก็บตกตรงคอนิดหน่อยนะครับ ไปที่เส้นโค้งนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเราจะมี layer นะครับ ในแต่ละส่วนของภาพที่เราวาดนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเปิด layer ทั้งหมดนะครับ เพื่อจะทำการตกแต่งละเอียดขั้นสูงอีกต่อไปนะครับ เราก็เปิดตั้งแต่ หูขึ้นมานะครับ หรือเปิดส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมี ลำดับที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับ นะ เราก็จะเห็นว่านะครับเราก็จะได้นะครับภาพในส่วนที่ draft คร่าวๆนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะไปตกแต่งรายละเอียดของภาพนะครับ ก็เราก็จะต้องนะครับไปคลิกขวาในตรงบริเวณที่เราต้องการจะปรับนะครับ เช่นนะครับตรงไหนเราก็ซูมเข้าไปนะครับ เราต้องการปรับตรงไหนก็คลิกขวาแก้ไขจุดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไปทำการปรับขนาดลดขนาดนะครับ หรือเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับ ให้ดูใกล้เคียงที่สุดนะครับ หรือว่าใกล้ดูแล้วเป็นภาพของเราให้มากที่สุดนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับในการทำในการดราฟรูปนะครับ ไปลองทำดูนะครับ จะเห็นว่าวิธีการทำแบบนี้เราจะง่ายในการทำนะครับ เพราะว่าเป็นการทำในลักษณะของเปิด layer ปิด layer ทำให้เราสามารถที่จะ draft หรือว่าวาดรูปได้ง่ายๆนะครับ เมื่อเราค่อยๆตกแต่งนะครับให้ละเอียดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ภาพในลักษณะนี้ขึ้นมา และนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ